Ford Ranger Raptor นะครับ เอ๊ะ ผมจะต้องพูดเสียงหนุ่มๆหรือเปล่าเนี่ย ผมต้องพูดเสียงโฆษณาหรือเปล่า BANKKIN ติดเบรกไม่เกรงใจใคร พามาให้ชม สอง คันที่ติดตั้งนะครับ เลือกสเปคที่ถูกต้องจบทุกปัญหาติดตามชมในคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ มาในเฮียรีวิวใน อี พี นี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมรถ Ford Ranger Raptor นะครับ เอ๊ะ ผมจะต้องพูดเสียงหนุ่มๆหรือเปล่าเนี่ย ผมต้องพูดเสียงโฆษณาหรือเปล่า Ford Ranger Raptor แบบนี้ได้ปะ พามาให้ชม สอง คันที่ติดตั้งนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นอะไรบ้างนะครับ นี่ฮะ Raptor นะครับ ตัวนี้ที่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เป็นตัวชุด Ultimate iHub ข้อดีของ Ultimate iHub ก็คือ หนึ่ง นะครับนี่นะฮะตัวจานนะครับของ iHub เป็น High Carbon นะฮะทนความร้อนสูงนะอันนี้เนี่ยจานเนี่ยเขาเคลือบสารมาอยู่นะครับแล้วก็ทำการ balance เรียบร้อยนะครับจานไม่คดมีการรับประกันให้ทนความร้อนสูง แต่เวลาใช้ไปนะไอตัวเนี้ยจะสังเกตได้ว่าจานจะเงาแบบเงาเป็นกระจกเลยนะตัวเนี้ยจะไม่เป็นไม่เป็นสนิมนะครับถ้าเป็นรุ่น High Carbon วี หก นะของ iHub นะอ่าแต่ถ้าจานตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ คุณเจอแน่นอนจอดข้ามคืนก็เป็นสนิมแล้วแล้วสนิมเกาะแน่นด้วยนะครับเต็มที่อันนี้ก็คือผิวนะครับอ่ะข้อดีของ Ultimate iHub สองตัวฮับกลางอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า สั่งตรงรุ่นนะตัวเนี้ย เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะใครยังไม่รู้จัก iHub เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ไปดูคลิปเก่าทำไมต้องเป็น เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า กดย้อนไปดูคลิปเก่าได้เลยทำไว้แล้วนะครับและมาพร้อมกับตัวขา Radial Mount แบบนี้นี่นะครับ อันนี้ตัวขา Radial Mount ขาหน้ายึดกับปั๊มนี่ปั๊มกับ สิบแปด แซด แบบนี้นะครับนี่ ตรงรุ่นเหมือนกัน เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับและด้านท้าย เป็นขาเดียวกันยึดปั๊มสี่ pot ยึดเบรกมือไฟฟ้าเห็นไหมครับเป็นขาเดียวกันไม่แยกนะไม่อันตรายอันนี้เนี่ยดูดูความหนาของเขาแข็งแรงมากๆเห็นไหม แข็งแรงแน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นงานลิขสิทธิ์ของตัว iHub เลยนะครับตัว Radial Mount ตัวขาที่ยึดปั๊มนะและเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า อันนี้คือความแข็งแรงทำไมต้องแข็งแรง ไปดูคลิปเก่าผมทำไว้แล้วนะครับจัดพร้อมกับตัวปั๊มซึ่งปั๊มคาลิเปอร์นะครับเป็นตัว สิบแปด แซด หน้า หก pot หลัง สี่ pot ของแท้พร้อมเบรกมือไฟฟ้าของใหม่ประกัน สอง ปีอ่าอันนี้เราจัดให้ตรงรุ่นนะนะครับเป็นตรงรุ่นเลยไม่ต้องแปลงส่วนตัวผ้าเบรกเซรามิกของแบรนด์ iHub เช่นเดียวกันอันนี้เป็นชุดที่เริ่มต้นนะครับที่เราจัดเป็นตัวหน้า หก pot หลัง สี่ pot ของ สิบแปด แซด มาพร้อมกับจานขนาดสูงสุดก็คือ สามแปดศูนย์ ด้านหน้า สามแปดศูนย์ ด้านหลังนะครับในส่วนของจานเอ๊ะทำไมจานมันเป็น สามแปดศูนย์ iHub ผลิตจานนะครับ สามแปดศูนย์ เต็มวงล้อกินผ้าเบรกเต็มไม่ใช่จานที่เอามาตัดออกให้เหลือ สามเจ็ด จ็ดห้า สามหกห้า อะไรเงี้ยนะครับสเปคเขาจะมีหลายสเปคนะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนล้อ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอย่างเงี้ยใส่แบบไหนล้อ สิบแปด ก็ สามหกศูนย์ สิบเก้า ยี่สิบ ใส่ สามแปดศูนย์ ได้และ ยี่สิบ ใส่ สี่ศูนย์ห้า ได้ไหมใส่ได้ครับแต่ถ้าเป็นปั๊มแบบเนี้ยผมไม่แนะนำ สิบแปด แซด ปลอดภัยที่สุดต้องขนาดจาน สามแปดศูนย์ อย่างมากกว่านี้เพราะอะไรไหมครับอ่านี่เรื่องนี้ไม่เคยบอกใคร สิบแปด แซด นะครับตัวเนี้ยส่วนใหญ่จะถอดมาเราจะมีหลายรุ่นแต่ส่วนใหญ่ของเราจะออกมาจาก Porsche นะครับจะมีโลโก้ Porsche เลยนะครับก็คือถอดมาจากรถ Porsche Cayenne นะครับซึ่งตัวที่ถอดมาเนี่ยตัวปั๊มของเขาผลิตมาใช้จานประมาณ สามห้าห้า สามหกศูนย์ ประมาณนี้ถ้าเรามาใส่ สามแปดศูนย์ คือเราระเบิดปั๊มตรงนี้เขาเรียกว่าระเบิดปั๊มนะเอาให้เข้าใจก่อนระเบิดปั๊มตรงนี้เพื่อให้ใส่จานได้ใหญ่ แล้วการระเบิดปั๊มให้เป็น สามแปดศูนย์ เนี่ยก็คือเป็นระยะที่ปลอดภัยที่สุดนะครับใครเอา สิบแปด แซด ไปใส่ สี่ร้อยห้า ได้ สี่ร้อยสิบ ได้ผม นับถือเลยนะครับใส่ได้ครับอ่ะแต่ว่าก็เสี่ยงไหมเสี่ยงอันตรายเพราะว่าเนื้อปั๊มบางละอ่ะผมบอกไว้แค่นี้แล้วไปศึกษากันเองนะโอเคชุดนี้เป็น สิบแปด แซด ชุดต่อมามาดูกันก็จะมี สิบเก้า แซด ยี่สิบ แซด นะครับคันนี้เนี่ยนี่ฮะ Next Gen ตัวใหม่คันนี้นะครับใส่ตัว ยี่สิบ แซด นะครับล้อของเขานี่ผมให้ดูล้อก่อนนะครับให้ดูล้อก่อนล้อของเขาเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะเป็นล้อชิ้นเดียวก้านยกอ่ะโอเคล้อ ยี่สิบ เนี่ยเมื่อกี้ที่บอกไปว่าใส่ถึง สี่ศูนย์ห้า ได้ไหมใส่ได้ครับแต่ปั๊มคุณจะต้องเป็น ยี่สิบ แซด เท่านั้น เพราะอะไรไหมครับอย่างที่ผมบอกระยะของตัว ยี่สิบ แซด จานจะได้ขยายใหญ่สุดถึง สี่ร้อยสิบ แต่คันนี้ใส่ สี่ร้อยห้า จริงไหมเดี๋ยวมาดูฮะสเปคเขานี่เฮ้ย สี่ร้อยสิบ คันนี้ สี่ร้อยสิบ ครับท่านผู้ชม อันนี้ล้อขอบ ยี่สิบ ใส่ถึง สี่ร้อยสิบ ได้ไม่ติดเห็นไหม เต็มเลย นี่ ของแท้ ของแท้ของจริง สี่ร้อยสิบ ใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้คราวนี้เมื่อกี้ผมบอกว่า สิบแปด แซด ใส่จานใหญ่ไม่ได้นะเพราะไม่ปลอดภัยแต่ตัวเนี้ย ยี่สิบ แซด ระยะมันได้เลยคราวนี้อ่ะคุณมาดูนะครับหลายคนจะงงกับ สิบเก้า แซด ยี่สิบ แซด คุณมาดูหลังปั๊มตัวนี้คุณสังเกตนะครับตัวปั๊มพานาเมล่าหรือ ยี่สิบ แซด นะตัวนี้หลังจะเรียบนะ อ่าผมอันนี้ผมให้รหัสนะเนี่ยหลังจะเรียบถ้า สิบเก้า แซด ตรงนี้หลังไม่เรียบนะ ตรงนี้ สิบเก้า แซด อ่ะตรงนี้จะไม่เรียบสังเกตดีๆคือตรงนี้ตรงนี้จะหยักถ้าหยักคือ สิบเก้า แซด และ สิบเก้า แซด นะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่า สิบเก้า แซด ใส่จานในที่ปลอดภัยมากที่สุดคือได้แค่ สามแปดศูนย์ เฮ้ยเฮียไม่จริงมึงผมไปติดตั้งมา สี่ร้อยห้า ก็ใส่ได้ สี่ร้อยสิบ ก็ใส่ได้ ก็ได้ครับแต่คุณต้องระเบิดปั๊มและเนื้อปั๊มมันจะเหลือเท่าไหร่แต่ตัวเนี้ย ทางโรงงานเขาบอกเลยว่า ถ้าจะใส่ สี่ร้อยห้า สี่ร้อยสิบ ต้องปั๊ม ยี่สิบ แซด เท่านั้นฉะนั้นถ้าปั๊มคุณเป็น สิบเก้า แซด มากกว่านี้อันตรายมากผมบอกแค่นี้นะครับไม่ต้องขิงกันอันนี้ผมไม่ไม่ต้องขิงกันเอาเอาเป็นว่า สิบเก้า แซด ตามสเปคโรงงานเขาบอกว่าใส่ได้แค่ สามแปดศูนย์ ถึงจะปลอดภัยนะอ่ะตัวนี้เห็นไหมก็เหมือนเช่นเดียวกันครับ Ultimate iHub นะครับ จาน High Carbon วี หก ทนความร้อนสูง ข้อดีของตัว สิบเก้า แซด ยี่สิบ แซด คือเนี่ยครับ คุณดูหน้าผ้าเบรกนะ ดูจานนะครับ หน้าจานนะครับ จะจับได้มีขนาดกว้างกว่า สิบแปด แซด นะ เห็นไหม แล้วตัวฮับกลาง ขา radial mount iHub เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า มีความแข็งแรงมากๆ อ่า ใครยังไม่รู้ก็ไปดูคลิปเก่าทำไว้แล้วว่าทำไมต้อง เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ของ iHub นะ อันนี้ชุดหน้านะ ยี่สิบ แซด อย่างสวยเลยคุณดูปั๊มนะครับ สวยมาก ชุดหลัง อ่ะ ไปดูข้างหลังกัน นี่อยู่นี่แล้ว ยังไม่ได้ขึ้น ยี่สิบ แซด คุณดูนะ คุณดูนะครับ ไม่เหมือนกันนะ นี่ครับ ผมให้ดูทุกจุดเลย สภาพของผมนี่มาแบบว่า สภาพมือหนึ่งอะ นี่ครับ สภาพมือหนึ่งของแท้นะครับ และเบรกมือไฟฟ้า อ่า เอ๊ะข้างหลังติดยังเดี๋ยวไปดูนะ นี่ครับ ตัวด้านหลังขนาดจาน สามแปดศูนย์ นะครับ และตัวขา นี่ อย่างที่บอกนะครับว่าขาที่ยึดปั๊มตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ กับเบรกมือไฟฟ้าไม่แยกนะครับ แยกอันตรายนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวขึ้นจานขึ้นเบรกเสร็จ เดี๋ยวพาไปชม อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ชมกันนะครับ ไปใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ อยากจะติดตั้งปรึกษาสอบถามเข้ามาได้เลย และไปดูคลิปฉบับเต็มในเฮียรีวิวเบรกของ Ford Ranger Raptor สองคันนี้ได้เลยนะครับ ยังมีอีก อี พี หนึ่งครับ ติดตามชมได้เลยครับ